ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรสกัดจากอ้วยอันโอสถแก้ไข้แก้ร้อนในอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เปปทีนโกผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ใหม่พาโรดอนแทคเฮอร์เบิลเฟรชพร้อมพลังสี่เท่าช่วยจัดการคราบพลักอย่างมีประสิทธิภาพ Subaru Forester The Extraordinary SUV
6:20 น.
เออ
ปลาหมึกเหรอฮะใช่ครับเป็นปลาหมึกแห้งเป็นปลาหมึกแห้งโอชะชื่อดังของเกาหลี
ครับ
ยืดทำไมครับให้สรีระร่างของปลาหมึกเนี่ยมันได้สัดส่วน
แบนๆ
คือเดิมทีมันอวบๆมันจะกลมๆเวลาใส่ห่อมันจะดูตันๆนะฮะพอยืดมาหน่อยเนี่ยอุ้ยสรีระดูน่าซื้อเหลือเกินแต่กระบวนการกรรมวิธีพี่ไม่มีมือเหรอก็มือสองข้างไงจับหนวดมันไม่เห็นอ่ะ
เออ ครับ
อีกข้างหนึ่งไม่มีมือแล้วมีคนมีสองมือเพราะฉะนั้นทำไงดีเอามือที่สาม มือที่สามไม่ได้ไปแย่งแฟนใครแต่มือที่3รอบนี้มาช่วยดึงหมึกซะหน่อยฮะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้อยากดังเดี๋ยวจัดให้
เออ
Travel จัดให้เรียบร้อยแล้วฮะกรรมวิธียืดหมึกของโรงงานแห่งหนึ่งที่เราก็น่าจะถูกส่งมาขายที่บ้านเราประเทศไทยเหมือนกันนะฮะแต่หลายต่อหลายคนนะโดยเฉพาะ